ครับวันนี้เอามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับอันบทสิบเจ็ดก็จบไปแล้วนะความจริงเรื่องราวมันจบไปหมดแล้วนะครับ เพียงแต่เอาตาก็ยายมาเรียบร้อยแล้วมันบทที่สิบแปดนะครับมามันก็จะเป็นเรื่อง เออเรื่องที่มันสนุกสนานหน่อยกับการกินการอยู่ของอันตายายนะครับ <laughs> อัน อันของอันเชียงใหม่นะครับมาเชียงใหม่เพิ่นมีสิบแปดบทนะครับแต่ของลำปางก็มีสิบเก้าบทนะครับครับเราลองไปติดตามดูนะครับอ่าวันนี้มันไปถึงบทสิบแปดนะครับ ครับก่อนที่เรา จะไป ดำเนินเรื่องค่าวต่อ เราไปดูไอ้ไอ้ฉันทลักษณ์ของเปิ้นเนี่ยนะครับเห็นไหมเห็นไหม อันฉันทลักษณ์อันค่าวโบราณเนี่ย เปิ้นก็ เปิ้นเปิ้นมีหลักการเขียนของเปิ้นนะครับก็คือเจ็ดตัวเตี้ยวสามตัวเหลียวบาทหลังบาทหน้าเห็นไหมมันก็จะทำมือ วรรคที่หนึ่งและวรรคที่สามเนี่ย เน้นให้มันเป็นสามกำเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเห็นไหมเออถ้าสมมติว่ามันอธิบายความบ่ชัด ก็อนุโลมให้เป็นสี่กำได้อ่าโอเคนะมันก็จะ คล้ายๆกับอัน ลักษณะการเขียนก่อนแปดตลาดในภาคกลางนะครับเห็นไหม <laughs> เปิ้นบอกว่าบาทมันมีแปดกำเออถ้าอธิบายความไม่ชัดประกาศอนุโลมให้เป็นเก้ากำได้ไหมอ่าโอเคนะครับ อันนั้นคือ อันหลักการเขียนนะครับทีนี้เรามาดูฉันทลักษณ์นะครับเออฉันทลักษณ์ของค่าวนั่นนะ ปกติแล้วค่าวอันหงหินเนี่ยมันเป็นเก้าเง่าของค่าวนะครับเพื่อจะ เขียนเป็นบทเป็นบทนะก็บทน้อยๆบทน้อยๆบทบทหนึ่งบทมันจะมีอยู่สามบาทนะครับบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหม แล้วก็อันอันเป็นบทขึ้นต้นเนี่ยบทขึ้นต้นของบทใหญ่นะบทใหญ่นะก็บทที่สิบเจ็ดเนี่ยเพิ่นจะมีอัน บาทขึ้นต้นเนี่ยเพิ่นจะมี เห็นไหมกับบาทที่หนึ่งอยู่รูปนี้นะกับบาทที่หนึ่ง มันจะแตกต่างกันตรงอัน อ่า วรรคที่สี่ของอันบาทขึ้นต้นและบาทที่หนึ่งนี่ต้องอันเห็นไหม อันบาทขึ้นต้นนั้นมันมีอยู่สี่กำนะครับลงด้วยเสียงจัตวานะครับเห็นไหม อันอันอ่า ของบาทที่หนึ่งเนี่ยบาทที่หนึ่งมีสองกำมันลงด้วยเสียงสามัญนะครับเห็นไหมมันแตกต่างกันตรงนี้นะแต่วรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามเหมือนกันหมดนะครับเห็นไหมครับเอาเรามากอยเรา เอาเรามากอยนะครับ วรรคที่หนึ่งของบาทขึ้นต้นอ่าบาทขึ้นต้นนะครับอ่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เออเห็นไหมลาเออลาเป็นเสียงอัน สามัญครับเห็นไหมอ่าเรียกสามัญนะครับ วรรคที่หนึ่งอันของบาทที่หนึ่งนะครับเห็นไหมอ่าตั้งลุ่มไหมนะครับ <laughs> ลงด้วยเสียงจัตวาก็ได้สามัญจัตวาก็ได้กาเออเป็นเสียงจัตวา <laughs> ก็ได้สองเสียงเลือกเอานะครับอ่าโอเคแล้ว อันวรรคที่สองของบาทอันอันขึ้นต้นเนี่ยลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้มาน้อยน้อย น้อยนะครับ อันวรรค ที่สองของบาทขึ้นต้นนี่ลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ซุกเสียงตีสั้นนะตีสั้นตีตาย อ่า ก็ได้ถึงสองเสียงนะเห็นไหม ตีสั้นตีตายอ่าวรรคที่ สามนะครับอ่า อันบาทขึ้นต้นเนี่ยพอลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองถ้อยอ่าถ้อยครับ ถ้อยนะมันเสียงโทพิเศษโทเมืองมันเป็นอย่างนี้นะ อัน อ่า วรรคที่สามของบาทขึ้นต้นนี่ลงด้วยโทพิเศษโทเมืองอ่อนนะฮะอ่อนอ่อนถ้อยอ่อนถ้อยเนี่ย มันเป็นสำเนียงของอัน อ่าไตของ ไตยวนนะครับอ่าบอกว่าไตยวนเจียงแสนไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนสีคิ้วไตยวนอันละอันสระบุรีไตยวนราชบุรีนะครับเหมือนกันหมดนะครับเห็นไหมมันก็จะลงอย่างนี้มันเสียงโทพิเศษเนาะมา มันมาเหมือนก็อันมันเหมือนที่อื่นเปิ้นนะครับมันมันเป็นเป็นลักษณะเฉพาะนะครับ อันวรรคที่สี่อันนั้นเนี่ยมันมีอันวรรคที่สี่ของบาทขึ้นต้นมีอยู่สี่ตัวนะที่บทสิบเจ็ดใช่ไหมเสียเจ็ดอ่าเป็นเสียงจัตวานะครับเห็นไหมจัตวา เจ็ดนะครับเจ็ดเป็นเสียงจัตวานะครับเห็นไหม อันวรรคอัน ที่สี่ของบาทอัน บาทที่หนึ่งเนี่ยไหม เปิ้นลงด้วยเสียงสามัญนะครับมีสองตัวนะครับเห็นไหมลงด้วยเสียงสามัญมันนะมัน อ่าเนี่ยมันแตกต่างกันตรงนี้น้อยเดียวไปแล้วนะครับนอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าบาทขึ้นต้นนะมันมีเฉพาะอัน ในบทขึ้นต้นนะครับบทบทแรกนะบทของ <laughs> บทใหญ่นะ <laughs> นอกนั้นมันก็มันก็มีบาทเดียวนะหนึ่งบทใหญ่นะโอเคนะครับ อันต่อไปนะครับต่อไปมันเป็นบาทก้อมข้าวก้อมนะครับเออบาทก้อมข้าวก้อมอัน ท้ายวรรคที่หนึ่งของบาทก้อมข้าวก้อมนี่เพิ่นบอกว่าลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้แล้วเป็นเสียงตียาวครับ <laughs> โอเคนะ อันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงอัน อ่าเสียงจัตวาครับเซตนะครับเซตอ่า เซตเป็นเสียงจัตวาครับเห็นไหม อันวรรคที่ สามนะครับวรรคที่สามเนี่ย ลงด้วยเสียงอัน สามัญครับลาวนะครับลาวอ่าโอเคนะครับ วรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียง อ่าโทพิเศษโทเมืองเจ้า อ่าเจ้านะครับ อ่าโอเคนะครับมาได้อะไรมาได้ไปสองบาทแล้วไงมา <laughs> อันนี้ฉันทลักษณ์นะเอาต่อไป บาทที่สามนะครับอ่าอันบาทที่สามนะวรรคที่หนึ่งบาทที่สาม มันก็เหมือนวรรคที่หนึ่งอันอ่า ของบาทที่หนึ่งเนี่ยอันเดียวกันนะครับมาลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้ตา <laughs> โทษทีตาเป็นเสียงจัตวาครับย้ายตา วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองครับเท่าเท่านะครับ วรรคที่สามลงด้วยเสียงสามัญครับดีนะดีดีฮะโอเคแล้วกันมา อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ลุกลุกเป็นเสียง ตีสั้นตีตายแล้วก็มาตีสั้นตีตายฮะได้อะไรมา <laughs> ได้อะไรมาเห็นแล้วฉันทลักษณ์อ่ะ ฉันทลักษณ์อันของข้าวมันเป็นอย่างนี้นะก็มาอ่า เอาเวลา อันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์อัน สำเนียงของอันไตยวนนะครับ <laughs> ไตยวน อ่าถ้าจะเอาเสียงอันของไตเลือไตยองมาปนนะครับมันไม่ได้มันมัน มันจะผิดกันไปหมดนะครับเออมันมันมันไม่ได้ มันไม่ได้ว่าอย่างนั้น เพราะว่ามันอัน <laughs> เสียงมันเหมือนกันนะอย่างอย่างถ้อยนะเอาเอาเริ่มเลยนะ อย่างถ้อยเนี่ยนะครับเห็นไหมอ่า ถ้อยเสียงโทพิเศษนะของเมืองไงมา <laughs> อันภาษาไทยพูดกันถ้อยนะครับถ้อยเป็นเสียงโทไหมโทอัน อันไตยวนเป็นถ้อยเสียงโทพิเศษมันมันสูงเข้าไปมันน้อยกึ่งเสียงใช่ไหม แต่อันนั้นอ่า ไตเลือไตยองเปิ้นเปิ้นออกเสียงเอกนะครับเนี่ย <laughs> เป็นถอยนะครับ <laughs> อ่าอันอันไตยวนเนาะต่อถอย <laughs> อัน ถ้าเป็นไตเลือไตยองเปิ้นอันต่อนี่เปิ้นเปิ้นออกเสียงจัตวาไปเป็นต่อนะครับ ต่อถอย <laughs> ต่อถอยไอ้น้อยเนี่ยน้อยเนี่ยเสียงตีมา อัน เสียงตีเนี่ยอ่าอ่าไตยวนเปิ้นน้อยบ่อน้อยนะก็ไอ้บ่บ่อน้อยมา อันอัน อ่า อัน ไตเลือไตยองเปิ้นออกเสียงโทนะครับเป็นเป็นน้อยนะครับน้อยน้อยนะครับน้อย <laughs> น้อยเป็นน้อย บอนี่เป็นบอบอน้อยบอน้อยอันนี้ไหม <laughs> มันเป็นไหมอันแล้วเห็นไหม อันแล้วเสียงตีไหมอ่าอันของไตยวนอ่ะอันไตลือเปิ้นแล้วนะครับแล้ว <laughs> อันตีเสียงโทนี่เป็น เปิ้นออกเสียงเองเนาะเป็นตีนะก็ตีแล้วนะครับ <laughs> อันนี้เนี่ยมันมันมาตรงไอ้ไอ้เซตเนี่ยเสียงจัตวาเนี่ย เสียงจัตวาของไตยวนเนี่ยอันไตลือเปิ้นออกเซตนะครับเซตนะซับเซตนะเซตเซต <laughs> เหมือนว่าใส่ไม่ตีไม่เตอวนะเซตนะซับเซต <laughs> อ่ามันเป็นอย่างนี้นะครับมันมัน มันเอาฉันเอาบางบางคนเอาฉันทลักษณ์ของอันไตลือไตยองมาป่นนะครับมันก็ทำให้ยุ่งยะยุ่งยากไปหมดนะครับ <laughs> ท่านอันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์ของไตยวนนะครับเห็นไหมอ่า เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเอาเสียง สำเนียงของไตยวนกำที่มันเป็นเสียงสำเนียงของไตยวนเต้านั้นมาใส่นะครับมันเนี่ยลงตาม <laughs> แต๊ดสีชมพูเนี่ยเอาละ <laughs> เอาละท่านฮู้แล้วนะฉันทลักษณ์ครับเห็นไหม ทีนี้ท่านฮู้ก็ว่าป้นห้องว่าข้าวมันเพราะเหตุใดสันใดแล้วครับ ครับมันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อเอากำใต้ของแต่ละบาทแต่ละบาทนะเจ็ดเออเจ้า ลุกเออ มันเออเนี่ยเนี่ยคำที่มันอยู่ใต้นะ เพื่อจะไปโยงกับมันใต้วรรคที่สองของบาทต่อไปนะครับเห็นไหมอ่า อันเนี้ยเจ็ดเอามาโยงกับเซตเห็นไหมเจ็ดเซต เห็นไหมสระเอ็ดสระเอ็ด เจ้าเออเอามากองกับเท่าสระเอาสระเอาเห็นไหมเนี่ยมันเป็น เอามากองก็ถือสัมผัสสระนั่นแหละครับเห็นไหมลุกเออเอามาซ้อนกับเอามากองกับสุกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นนี้ไปตลอดนะครับเห็นไหมกุบาทกุบาทจะต้องเป็นอี้มันยาวเท่าไรก็จ้างมัน ยาวเหมือนเจื้อข้าวก็มันยาวไปไหมเหมือนเหมือนไป ไอ้เจื้อข้าวเปิ้นมาห้องแล้วเออเปิ้นห้องข้าวครับเปิ้นตัดเอาเจือกออกไปอ่ะเปิ้นห้องข้าวแล้วก็เนี่ยปัจจุบันห้องข้าวเอาละท่านหูเลยนะครับ ระหว่างบาทนี่เปิ้นเอาสละไปกองกันนะครับเออ ทีนี้ระหว่างวรรคเป็นยังไงกันครับเอออ่า เนี่ยระหว่างวรรค เอามาอู้เป็นกู้เป็นกู้ไปนะครับเห็นไหมกู้ที่หนึ่ง อ่านวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเป็นกู้ที่หนึ่งนะครับอ่าวรรคที่สองวรรคที่สามเนี่ยเป็นกู้ที่สองนะครับวรรคที่สามวรรคที่สี่เนี่ยเป็นกู้ที่สี่นะครับอ่าแล้วโอ้เป็นกู้เป็นกู้ไปนะครับ ครับไอ้วรรคที่หนึ่งเนี่ยวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยกู้ที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ในค่าวหงส์หินเนี่ยนะครับเพิ่นจะเน้นนั้นนั้นการนั้นสัมผัสระหว่างระหว่างวรรคเนี่ยเออเพิ่นจะเน้นให้มันเป็นอันการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเออเพิ่นไม่ได้สนนะครับเรื่องอันอันเอาสระมาเตาะกันนะ เหมือนก็ไอ้ระหว่างบาทนะครับแต่ถ้าสมมติมันมันสัมผัสกันได้แล้วก็ดีนะครับเออก็ดีนะครับโอเคนะครับ ครับเฮามาลอยก็เฮามาลอยกันเฮามาเฮามาลองมาก่อน อ่า อันวรรคหนึ่งวรรคสองของอันบาทบาทขึ้นต้นเนี่ย ปะวะลาตีคา อันนี้ตีคาไหม อ่าอันนี้ก็ สำหรับบาทเดียวนะครับบาทขึ้นต้นเนี่ยพวกก็เน้นหน่อยนะครับเน้นให้มันสัมผัสให้หน่อยนะครับเห็นไหมอ่าเน้นหน่อยนะครับ อ่าแต่มันมาสัมผัสก็ก็ยังได้นะครับแต่เน้นเน้นนะหน่อยเน้นให้มันได้สัมผัสสระให้หน่อยโอเคนะครับ เฉพาะบาทเดียวนะครับบาทขึ้นต้นเนี่ยนะครับโอเคนะครับต่อไป คือเป็นที่แล้วแก่องค์ เห็นไหม แล้วแก่องค์เออแล้วแก่องค์นี่มัน อ่าแล้วกับแก่เนี่ยอันนั้นแลแลกับแก่เนี่ยเนี่ยอันนี้มันเป็นการสัมผัสเลื่อนๆนะครับเห็นไหม อ่าอันนี้สัมผัสสระแอเหมือนกันนะครับเห็นไหม เพียงแต่แก่นี่มันมีตัวสะกดแล้วนี่มันมีตัวสะกดนะครับเห็นไหมอ่าก็มันถือว่าเป็นการสัมผัสเลื่อนๆนะครับ โอเคนะครับต่อไป ส่วนยายกับตา สบายเออไอ้บายกับตาเนี่ยไอ้บากับตาเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็สัมผัสเลื่อนแล้วโอเคนะครับ โอเคนะครับนะอันนี้สัมผัสเลื่อนนะครับสัมผัสสระสัมผัสเลื่อนนะครับอันนี้เรา ป้นโศกโศกาบ่ได้เอออันนี้มันมีละอันนี้เป็นสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับเห็นไหมบ่ได้เออเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเปิ้นจะจะเน้นอันนี้ เน้นให้มันเป็นเนื้อเรื่องอย่างนี้เนี่ยเนี่ยโศกาบ่ได้ซ่อนสุขเนี่ยนะอันนี้มันพกนะครับถือว่าพกสัมผัสกันไปนะครับโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองหรือวรรคที่สามนะครับอ่าอันวรรคที่สองวรรคที่สามมาเอาอู้กันไปนะปกติแล้วนะครับเห็นไหมอ่า อัน อ่าวรรคหนึ่งวรรคสองนี่จะต้องทำหน้าที่เป็นเจ็ดตัวเตียวนะครับ <laughs> เตียวไว้ก่อนนะอันนี้คือหลักการเดินเข้าโบราณนะ แล้วก็อันวรรค วรรคที่สามนี่จะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเร็วนะครับ <laughs> อันเน้นนะครับเน้นอันอัน อ่าสำหรับบาทขึ้นต้นนี่นะครับอ่าป้นเน้นเน้นหน่อยนะครับ เน้นให้มันเหลวไปอันแบบแบบสละนะครับถ้อยเหลวมาหาน้อยเออเนี่ยเน้นนะครับเน้น สำหรับบาทขึ้นต้นเนี่ยนะครับอันบาทที่หนึ่งนี่ป้นมาได้เน้นนะครับอ่า อันบาทที่หนึ่งเนี่ยวรรคสองวรรคสามของบาทที่หนึ่งเนี่ยมาอ่ากับอันวรรคสองวรรคสามของบาท ที่สามเนี่ยมา อันนี้เปิ้นมาเน้นนะครับเปิ้นฮือได้สองอย่างนะครับเออก็เล่นเหลียวแบบสละก็ได้เหลียวแบบเรื่องก็ได้มาอันนี้เนี่ยมาสุกมาเนี่ยอันนี้อ่อนเหลียวมาสุก <laughs> อันนี้อันนี้วรรคอันสองวรรคสามของบาทที่สามเนี่ยดีเหลียวมาหาเท่า <laughs> เห็นไหมเห็นไหมอันนี้อันนี้คือว่าเปิ้นอนุโลมให้เหลียวได้สองแบบนะครับเห็นไหมอ่าความจริงอันวรรคสองวรรคสามของบาทที่หนึ่งเนี่ยมันมันจะเอาสุกกุ๊กกุ๊กกุ๊กมาไว้ตอนนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเสียงตีไหมเพราะว่าอันใต้วรรคที่สามของบาทที่สาม <laughs> ของบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นเปิ้นเปิ้นกำหนดแล้วว่าเสียงสามัญเออเสียงโทพิเศษโทษทีนะเสียงโทเมืองอ่ะโทเมืองโทพิเศษอ่อน <laughs> โอเคเลยเอาละท่านนะว่านะครับเห็นไหมอันนี้อันนี้อันนี้ได้สองอย่างนะครับเห็นไหมอันบาทที่หนึ่งเนี่ยแต่อัน เอาวรรคสองวรรคสามของบาทขึ้นต้นเนี่ยบาทขึ้นต้นเนี่ยเปิ้นเน้นหน่อยนะครับเน้นหน่อยนะครับถ้อยเหลียวมาน้อยนะ ถ้าสมมติว่ามันมาได้จะแต่พวกไอ้แต่งเป็นหัวเฮโยงเหมือนวันนี้ที่เขาจะดูที่บาทสองเนี่ยหัวเฮโยงนะครับเห็นไหม <laughs> ทำมาเป็นหัวเฮโยงเนี่ยโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าเอาละต่อไป วรรคอ่าสองวรรคสามของบาทก้อมเข้าก้อมนี่หรออ่าโอเคนะครับเห็นไหมอ่าเอาละ อันวรรคสองอันอ่าปกติแล้วอัน อ่าอันวรรคสามเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเลียวเน้นแล้วก็เน้น <laughs> กำใต้ กำใต้ของวรรคที่สามเนี่ยเน้นให้เหลียวแบบสละมาอย่างนี้นะฮะเห็นไหม <laughs> อ่าแต่เนื่องว่าอันเซตเนี่ย <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันลาวครับมันลาวเห็นไหมอ่าเห็นไหมมันไม่ใช่เหลียวนะครับอันนี้มันไม่ใช่เหลียวนะครับเห็นไหมเพราะว่าไอ้อันเนี้ยเนี่ยอันมันมาเริ่มจากเจ็ดเนี่ยเจ็ดเนี่ย มันเปลี่ยนอันเสียงตีเออเออเสียงจัตวาตาย <laughs> คือคือเสียงจัตวาแบบสั้นๆนั่นนะเออเสร็จเห็นไหมมันมัน มันมันมีเสียงสามัญครับเห็นไหมไอ้คำว่าเสร็จเนี่ยเสียงอันจัตวาที่ตายเนี่ยมันมันมีอันสระเอสสระเอสสระเอสเนี่ยถ้ามันเสียงสามัญว่ามีมีแต่เสียงเอกเสียงอะไรเสียงอื่นๆไปมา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  มันมันมีเสียงอื่นเพราะเพราะนั้นมันก็ได้เสร็จ คำว่าเสร็จเนี่ยประกอบมาไว้ทางหน้าเนี่ยเออมันเป็นเนี่ยเอามาเป็นก้องกันแบบหัวเฮือโยงนี่นะครับ <laughs> อันนี้เนี่ยเนี่ยมาเสร็จเห็นไหม อ่ะเสร็จก็อันนี้ก็เสร็จเหมือนกันเสร็จมาก้องกันอยู่ทางหน้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย อ่าปกติแล้วมันตายตายวรรคที่สามมันเน้นเป็นสระนะยกเว้นยกเว้น ไอ้เซตเนี่ยมันเป็นเสียงจัตวา <laughs> มันอยู่ตัด ใต้วรรคที่สามนี่ไม่ได้เพราะว่าต้องไปไว้ทางหน้าบอกเห็นไหมอ่าเซตกองกับเซตเห็นไหมนั่นน่ะแล้วก็ลงด้วยลาวเสียงสามัญเห็นไหม แล้วก็มาอันอันอ่าวรรควรรควรรคที่สามวรรคที่สี่นี่มันสัมผัสก็ได้ไม่สัมผัสก็ได้นะพอดีมันสัมผัสได้ก็ โยงแถมอันนึงเนี่ยเนี่ยโยงแถมโยงแถมหัวนึงเห็นไหมโยงเห็นไหม อ่าก็เรื่องราวก็ข้าวทำพระเจ้าเห็นไหมเนี่ยก็คือ อ่าเหมือนกับเฮือนะเฮือลำหนึ่งลำสองลำสามเห็นไหมเอาก้องอ่ะนะเรือลากทรายอ่ะ <laughs> เพื่อนเอาหัว เนี่ยหัวไปก้องหางเห็นไหม หางไปก้องหัว <laughs> แล้วก็ลากกันไปลากกันไปเนี่ยเปิ้นห้องว่าหัวเฮือโยงเนี่ย <laughs> เออเนี่ยเนี่ยโอเคนะครับ อ่าเอาละท่านรู้แล้วนะครับ อ่าระหว่างวรรค อ่าวรรคสองวรรคสามนะครับอธิบายไปหมดแล้วนะครับอ่าสำหรับวรรค สามและวรรคสี่นะครับ อันวรรคสามและวรรคสี่อันของบาทที่หนึ่งเนี่ยและบาทที่อันสามเนี่ยเออเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับ อันสมัยหงพิมพ์เลี้ยวเมืองใจนะครับเห็นไหมอ่าเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันเพราะว่า เพิ่นถือว่าอันสองตัวหลังเนี่ยอาจจะไปสัมผัสก็สามตัวหน้าอ่าหรือสี่ตัวหน้าได้ด้วยสระหรือด้วยอักษร โทษทีอันนี้อ้อนหัวเออมาเกี่ยวกันดีลาบเออมาเกี่ยวกันไหม แต่บอกเงโฮมเลยว่าเปิ้นอัน <laughs> เมื่อร้อยปีที่แล้วมันถือว่าเป็นอีนะไปอย่าพิมพ์ติดติดติดกันนะครับเออไหม เพราะว่าอันข่าวโบราณมามันเปิ้นก็พิมพ์ติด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 กันมาเปิ้นเขียนติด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 กันมานะมัน เปิ้นก็เลยแยกบ่ถูกนะเปิ้นก็เราติดกันเหียปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกันเป็นสองสองวรรคสองวรรคนะครับวรรคใต้ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ย มันก็จะทำให้อันทุกบาทเนี่ยมันจะมีอยู่สี่วรรคสี่วรรคสี่วรรคเหมือนกันหมดเนี่ยเหตุผลก็คือใต้วรรคที่สามของบาท ที่หนึ่งเนี่ย <laughs> มันลงด้วยเสียงเปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นก็คือเสียง อันโทพิเศษโทเมืองเลย <laughs> อันใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยมันมีฉันทลักษณ์เฉพาะของว่า ก็คือเสียงสามัญเนี่ยมันเป็นโอเคนะครับ <laughs> อ่าท่านคงฮู้ฮู้แล้วนะครับมาเอาละต่อไป อันอ่า อ่ะวรรควรรคสามวรรคสี่นะครับวรรคสามวรรคสี่ของบาทก้อมเนี่ยบาทก้อมเห็นไหมบาทก้อมนะ กับวรรคสามวรรคสี่ของบาทอัน อ่าขึ้นต้นเนี่ยโอเคนะครับ อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันเหมือนอันอ่าวรรคอัน เรื่องวรรคสองข้างหน้าเนี่ยเน้นให้มันเป็นอัน อ่าการสัมผัสเอาเนื้อเรื่องเป็นไงนะครับเห็นไหมอ่าถ้าสมมุติมันมันปุกสัมผัสกันได้ก็ดีนะก็เออเนี่ยเรามาปุกกับข้าวเป็นหัวหยงเนี่ยก็แล้วไปก็ดีไปนะอันนี้ ถ้อยตี้บทสิบเอ็ดเห็นไหมอ่าถ้อยตี้บทเห็นไหมมัน เป็นเรื่องราวที่มันต่อเนื่องเลยโอเคนะครับ อ่าท่านอ่านแล้วนะครับสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบาท อธิบายไปหมดแล้วนะครับเห็นไหมเออแต่ยังว่านะครับ <laughs> ไอ้ค่าวอัน อ่าค่าวหงส์หินน่ะเออเปิ้นอันเขียนมาตั้งแต่โบราณนะเปิ้นยังยังจะเน้นสามสี่ยังก่อนนะครับเห็นไหมเพื่อให้มันมันจ้อยไปมื่นลื่นไหลนะเออเพื่อมันเอาเวลาอ่านก็อ่านข้าวไปอ่านไปไหลไปเรื่อยๆๆๆมันเหมือนต้องไปติดปากติดลิ้นติดคอเห็นไหม อ่า อันแรกที่มันจะเน้นนั่นก็คือเอกทรงนะครับ <laughs> เอกทรง <laughs> อ่าก็เอกทรงนี่มันคืออย่างนี้นะครับ <laughs> เปิ้นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนมันนั่นน่ะอันเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนมันนั่นน่ะ เปิ้นจะพยายามหาเอกทรงเข้าไปใส่ให้ก่อนนะครับอ่าเอกทรงนำน่ะเอกทรงนำไปก่อนเห็นไหม <laughs> อ่าแล้วแล้วข้าวมันจะมื่นเลื่อนไหลไปนะครับมามา อันเอกทรงนั่นมันมีอยู่สี่แบบนะครับเออก็คือ ไม้เอกเสียงเอกอ่าแล้วไม้เอกเสียงโทอ่าแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทก็เดี๋ยวเอาไปไล่ก่อน <laughs> เดี๋ยวไปไล่ก่อนนะครับ <laughs> อ่าสี่แบบนี้นะครับสี่แบบ อันที่สองนะครับอันที่สองที่เพิ่นจะเน้นนะ อ่าก็เน้นที่มันเป็นอันอ่า กรรมที่มันเป็นอักษรตัวเดียวสองตัวติดกันนะเห็นไหมอย่างเช่นซับเซต <laughs> เนี่ยซับเซตเห็นไหม <laughs> สอสอเห็นไหม เรื่องราวอ่าลอลออ่าลอลอเห็นไหมอ่าเนี่ยมันเป็นเน้นมีใส่นักๆแล้วก็ดีอ่าเห็นไหม อ่าอันที่สามนะก็เน้นอัน อัน อ่า กรรมที่มันเป็นสระตัวเดียวกันสองตัวติดกันนะเห็นไหมอ่าก็พยายามใส่นักๆแล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับแม่อย่างเช่นเห็นไหม ปะวะ <laughs> สระอาสระเห็นไหมปะวะปะวะนะก็เห็นไหมอันโศกโสนี่ยังได้ไหมอ่าโศกโสเนี่ยโศกโสสระโอเหมือน <laughs> โอเคแล้วกันไหมอ่าอ่าโอเคนะครับเห็นไหมอัน อันที่สี่นี่เพิ่งจะเน้นนะครับก็คือเน้นอันอันกำซ้ำม่วนนะครับเห็นไหมอ่ามันเมินก็ยอดไม่เตื้องเนาะ <laughs> อันแล้วมันจะม่วนไปเองนะอย่างเช่นไปปูนไปเพ <laughs> มาหันมานี่มันคำว่าไปมาเนี่ยมันซ้ำซ้ำเนี่ยมันม้วนนะครับถ้าอยู่ในค่าวนะครับ ครับเอามาไล่กว่านะครับมาไล่กว่านะ อ่าปะวะนะครับปะวะ ปะวะลาปะวะนี่มันเป็นสระอากู้นะครับตึกปะตึกวะ <laughs> ตึกปะวะ ตีขาบ่น้อยน้อยมันเสียงตีไหมอันบ่นี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับไอ้ไหมเป็นเอกทรง เอกทรงน้อยเนี่ยบ่น้อย จับต่อถ้อยถ้อยมันเสียงโทพิเศษอันต่อนี่มันเป็นไม่เอกเสียงเอกนะเห็นไหมต่อบอต่อบอฮะต่อกันเห็นไหม <laughs> เป็นไม่เอกนะครับไม่เอกเสียงเอกนะเห็นไหม ส่งถ้อยเห็นไหมมาอ่า ส่งถ้อยที่บทอ่าสิบเจ็ดอ่า ที่บทแล้วก็สิบเจ็ดนะครับเห็นไหมอ่า อ่านต่อไปนะครับมาเนี่ยเพื่อเป็นที่แล้วแล้วมันเสียงตีไหม <laughs> แล้วมันเสียงตีนะครับมามาก็ตีเนี่ยมันเป็นอันไม่เอกเสียงโทนี่นี่นี่ตัวตะนะครับ ตัวตะไม่กี่ไม่เยาะนะครับเนี่ยไม่เยาะไม่เอกเห็นไหมเป็นเสียงโทนะตี้ แล้ว <laughs> อันเสียงโทไหมอันนี้ตี้แล้วเห็นไหมอัน อันบอนี่เป็นไม่เอกเสียงเอกเห็นไหมตี้เป็นไม่เอกเสียงโทเห็นไหมโอเคนะครับ แก่องค์ซับเซตไอ้ซับเซตเนี่ยมันเป็นอันอันไอ้ซอสอองค์ซับเซต <laughs> เห็นไหมอักษรกู้นะครับอักษรกู้ ก็เสร็จเรื่องราวอ่าเรื่องราวเรื่องกับราวนี่เป็นไอ้ <laughs> อักษรกู้เป็นล้อๆนะครับเห็นไหม ข้าวทำพระเจ้า เห็นไหมเจ้ามันเสียงโทพิเศษเห็นไหมอันพระนี่ก็เสียงอันตีเห็นไหมทำก็เสียงอัน ทำก็เสียงสามัญเห็นไหมเพื่อก็เอาข้าวเนี่ยเนี่ยข้าวเนี่ยอ่า เอาข้าวเนี่ยมันอ่าข้าวนี่เป็นไม้เอกเสียงโทนะก็ไม้เอกเสียงโท <laughs> อ่าส่งอ่าข้าวเป็นไม้เอกเสียงโทนะก็ส่งถึงพระอ่าส่งถึงเจ้าเห็นไหมส่งถึงสองอย่างเลย <laughs> เอามาไว้ส่งทางหน้าวักหัวหัวหัว หัววักไปเห็นไหมข้าวทำพระเจ้าส่งพระส่งถึงเจ้าเห็นไหมข้าวเห็นไหมโอเคแล้วครับ ส่วนยายกับตาอ่าสบายเมื่อเท่าเท่านี่มันเสียงงานโทพิเศษไหมอันเมื่อนี่เป็นเป็นไม่งานเสียงเสียงโทนะครับไม่เสียงโทเมื่อเมื่อเห็นไหมส่งเท่าเห็นไหมไหมส่งเท่า <laughs> เป็นเอกส่งนะครับอยู่หอเฮือนดีลาบลุกอ่าลาบลุกอ่าลุกนี่มันเสียงตีนะสีชันตีตายไอ้ลาบนี่มันเป็นเสียงโทนะครับ <laughs> เสียงโทถือว่าเป็นเอกส่งชนิดหนึ่งเลยไหม เห็นไหมลาบทรงลุกใช่ไหมลาบทรงลุกแถมปอมันเป็นล้อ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  <laughs> โอเคนะครับเอาแค่นี้ก็พอนะครับอันนี้มันต้องมาเอาละโอเคท่านหันละจันเจิงกันเขียนข้าวนะครับ <laughs> เอาละเอาละเอามาเล่ากันต่อนะครับ ครับมาขึ้นอันบทอันอ่าสิบแปดนี่ก็บ่มีอย่างละเล่นกันอันอู้กันม้วนๆมาได้มันจะจบแล้ว <laughs> ความจริงเรื่องราวมันจบไปหมดแล้วเรื่องหงหินนะครับเห็นไหม <laughs> ทีนี้จะอู้เอาม้วนมาได้นะครับ ครับก่อนจะไปขอจิบน้ำหมดนะครับ ปะวะลา ตีคาบ่น้อยจักต่อถ้อย ที่บทสิบเจ็ดอันบทสิบเจ็ดนั่นนะที่เอาตาตาก็ยายมา อยู่วังนะเออ คือเป็นที่แล้วแก่องค์สับเสร็จ ก็เสร็จเรื่องราว ข้าวทำพระเจ้าอ่าเรื่องราวมันจบไปหมดแล้วไอ้เรื่องนั้นที่มันสำคัญสำคัญนะอันนี้มันเรื่องเรื่องเอาม่วนมาได้นะ ส่วนยายกับตา สบายเมื่อเท่า อยู่หอเฮือนดีลาบลุก ได้แปลงหอแปลงเฮือนดีได้มาอยู่ในวัง พ้นโศกโศกาโอ้ผมต้องมีความอย่างเราโอ้มี คนใจมีอย่างอยู่สบาย บ่ได้ซอนสุกเออเสาะจวากอ้อนหัวมันโอ้มันต้องไปหากินอย่างแล้ว อันอยู่ส่วนนี้มันต้องไป ไป เสาะอันสุกเอา อ่าหัวมันเผือกอย่างมันบ่ต้องมาปลาไว้กินนะมันต้องแล้วอันนี้ไม่พ้นทำมาหมดแล้ว ได้ประจวบปะเออจะนะอาหังเอออาหังก็อาหารนั่นละเออเพิ่นแผงเอามาได้อาหัง จืนเจ้ามันเออ หวานข้าวพร้อมเสียง ไม่ได้กินดีมันอันในวังเนี่ยอาหารสปะสเปดด้วย ฝอยทองทองยิบเออแขวงดิบน้ำเมี่ยง มีแบบน้ำเมี่ยงมาแล้ว เป็ดไก่ยำลาบฟักโอ้มันมีสปะมีเป็ดไก่ยำลาบฟักนะมัน กล้วยทอดกล้วยจืด เต็มปลาจุนักเออผัดหมี่ต้ม หมูเค็ม ผัดหมี่นะผัดหมี่กับต้มหมูเค็มนะครับ โอเคนะครับอ่า บ่มีหางไว้โอ้บ่ต้องหางมาโจดหมดออกมา สองเท่าจ่าเสง ว่าหมูของเก็ม หมูผัดจิ้นส้ม จิ้นส้มเนี่ยได้ยังเอาหมูหมูมาผัดด้วยโอ้ บ่เคยได้กิน ใจเหมือนมันต้มเดี๋ยวเรามาอยู่สวน กินกับมันต้มเนี่ยกวน เมื่ออยู่ยังดงป่าไม้ อันนี้ก็บรรยายกันถึงอัน ตากับยายแล้วก็ให้มันม่วน มันก่อนจะจบแล้วอ่าน ครับวันพุธเนี่ยเอามามากวยต่อเนาะยายกับตาไปเงี้ยได้กันนะครับ ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ